สวัสดีค่ะจากร้านช่างหนวัฒซ่อมมือถือนะคะในคลิปวิดีโอนี้เป็นอมาฟิตทีเล็กโปรนะคะของคุณวาริชัยนะคะส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะอาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะนี่อันนี้เสียบสายชาร์จนะคะถอดสายชาร์ตเสียบสายชาร์จนะคะถอดสายชาร์จเสียบสายชาร์จ ตอใส่ชาร์จนะคะนี่นะคะนะคะปุ่มเล็กปุ่มแบกปุ่มเล็กปุ่มแบกปุ่มเล็กปุ่มแบกปุ่มดาวปุ่มอัพปุ่มดาวปุ่มอัพ ปุ่มดาวปุ่ม up ด้านด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวาอันนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลง นี่นะคะนี่นะคะพวกนาฬิกาอมาฟิตนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ